สรุปผลการดำเนินโครงการพัฒนาองค์กร พช.เชียงราย CLEAR+ นะครับ เวียงป่าเป้าเรานะครับ ได้ใช้หลักการของเวียงป่าเป้าแคร์นะครับ หรือว่าดูแลกันนะครับ W Work การวางแผนให้สอดคล้องกับนโยบายเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน P Process เป็นการทำงานตามลำดับขั้นตอนเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ P Party สมาชิกทุกคนจะมีเป้าหมายในการทำงานร่วมกัน ในส่วนของ Care นะครับ จะสอดคล้องกับภารกิจงานของกรมการพัฒนาชุมชน 5+1 นะครับ C Care จะเป็นการเอาใจใส่ดูแลนะครับ A Area นะครับ จะเป็นในเรื่องของการสร้างความมั่นคงด้านอาหาร การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ โคกหนองนาโมเดลนะครับ R Recheck จะเป็นการขับเคลื่อนสารสนเทศเพื่อการพัฒนาชุมชนนะครับ และ E Economic การส่งเสริมและยกระดับภูมิปัญญาด้วยแนวคิดสร้างสรรค์ Creative OTOP และการขับเคลื่อนหมู่บ้านทุนชุมชน ขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก และแก้ไขปัญหายาเสพติด เราจึงใช้กระบวนการเวียงป่าเป้าแคร์ หรือว่าดูแลกันนะครับ เพื่อเป็นกระบวนการในการขับเคลื่อนตามแนวทางพัฒนาองค์กรทั้ง 5 ด้าน ซึ่งประกอบไปด้วยด้านที่ 1 การบริหารงานดี ด้านที่ 2 การประสานงานดี ด้านที่ 3 ด้านองค์กรคุณธรรม ด้านที่ 4 ด้านบริการดี และด้านที่ 5 ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี ด้านที่ 1 ด้านบริหารดี ส่วนของภาวะผู้นำและการบริหารงานด้วยหลักธรรมาภิบาล เวียงป่าเป้าของเรานะครับ ได้ปฏิบัติตนเป็นข้าราชการที่ดี มุ่งพัฒนาตัวเอง เข้าร่วมอบรมสัมมนาประชุมเชิงนโยบาย เพื่อถ่ายทอดและขับเคลื่อนงานอย่างมีประสิทธิภาพ ตามหลักธรรมาภิบาลในการครองตน ครองคน ครองงาน เวียงป่าเป้าของเรานะครับ ได้ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อีกทั้งยังเป็นต้นแบบในการส่งเสริมการแต่งกายผ้าไทยและขับเคลื่อนกิจกรรมพัฒนาชุมชน เช่น การดำเนินโครงการปลูกพืช ปลูกผัก ปลูกรักกับ พช. การสนับสนุนการขับเคลื่อนโครงการโคกหนองนาโมเดล การขับเคลื่อนหมู่บ้านยั่งยืน พัฒนาตำบลเข้มแข็ง และการบูรณาการทำงานร่วมกันกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ ในการพัฒนางาน งบ ระบบ คน นะครับ เวียงป่าเป้าได้มีการจัดทำคำสั่งมอบหมายปฏิบัติหน้าที่ในการทำงาน เพื่อแบ่งหน้าที่ตามความเหมาะสมและความถนัดของแต่ละบุคคลนะครับ อีกทั้งยังมีคำสั่งแต่งตั้งพี่เลี้ยงนะครับ เพื่อช่วยดูแลช่วยเหลือให้คำแนะนำ เพื่อให้งานบรรลุผลสำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผล ด้านที่ 2 ด้านประสานงานดี เวียงป่าเป้าได้ประสานงานทั้งภาคีเครือข่ายภายในและภายนอกนะครับ ภายในในระดับตำบลและอำเภอ เช่น เครือข่ายคณะกรรมการพัฒนาสตรี เครือข่ายอาสาพัฒนาชุมชน และผู้นำ อช. เครือข่ายโอท็อป เครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน เครือข่ายกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง ในส่วนของภายนอกครับ เวียงป่าเป้าได้ประสานงานร่วมกับเจ็ดภาคีเครือข่าย เช่น ศาสนา ร่วมกับวัดเวียงมนมงคลพนาราม เวียงป่าเป้าได้เป็นแกนนำหลักในการขับเคลื่อนการประกวดหมู่บ้านรักษาศีลห้า ด้านที่ 3 องค์กรคุณธรรม เวียงป่าเป้าของเราได้ดำเนินกิจกรรมที่สอดคล้องกับหลักการทั้ง 5 ที่ว่า พอเพียง มีวินัย สุจริต จิตอาสา และกตัญญู ด้านที่ 4 ด้านบริการดี อำเภอเวียงป่าเป้าได้ดำเนินโครงการ One Stop Service เป็นรูปแบบการบริการแบบเบ็ดเสร็จ และมีจุดบริการข้อมูลข่าวสารเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่มาติดต่อราชการ อีกทั้งยังร่วมกันสร้างสิ่งแวดล้อมและบรรยากาศที่ดีในการทำงาน ด้านที่ 5 ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี อำเภอเวียงป่าเป้าได้มีการส่งเสริมการขับเคลื่อนพื้นที่ศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนาระดับหมู่บ้าน การส่งเสริมการขับเคลื่อนการสร้างความมั่นคงด้านอาหาร การส่งเสริมการสวมผ้าไทยในโครงการผ้าไทยใส่สนุก การส่งเสริมโครงการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์โอท็อป ส่งเสริมการดำเนินงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี สนับสนุนการดาวน์โหลดคลิกชุมชน การขับเคลื่อนการจัดเก็บข้อมูลรับรองและการใช้ประโยชน์จากข้อมูล จปฐ. การขับเคลื่อนการดำเนินงานกองทุนชุมชน การขับเคลื่อนการดำเนินงานบริษัทประชารัฐรักสามัคคี จำกัด ผลงานผลสำเร็จ เวียงป่าเป้าได้มุ่งสู่การเป็นองค์กรต้นแบบแห่งการพัฒนาอย่างยั่งยืน มีการบูรณาการหลักการเวียงป่าเป้าแคร์ด้วยแนวคิดดูแลกัน โดยมีพัฒนาการอำเภอและนักวิชาการพัฒนาชุมชนร่วมกันถอดบทเรียนจากการดำเนินโครงการ และการจัดการองค์ความรู้รายบุคคล และรายทีม ซึ่งอำเภอเวียงป่าเป้าได้ดำเนินโครงการ 6 เส้นทางหมู่บ้านท่องเที่ยววิถีชุมชนคนกับป่า ในส่วนของการจัดการองค์ความรู้รายบุคคล ตามโครงการ 1 พัฒนากร 1 งานโดดเด่นเห็นผลลัพธ์ 4 เรื่องดังนี้ 1. การเตรียมความพร้อมหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน 2. การบริหารจัดการหนี้มาตรการช่วยเหลือลูกหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี 3. การขับเคลื่อนชุมชนสู่ความเข้มแข็งด้วยพลังสื่อออนไลน์ และ 4. PR พัฒนาสื่อสารให้ใช่ ขับเคลื่อนให้ชัด ขอขอบพระคุณครับ